สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ นิยายเสียง เรื่อง กู๊ดบายมายไฮแคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 33 ตอนอ้วนอีกแล้ว ในแต่ละวันของชีวิตที่อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก เจรการรับรู้ว่ามีแต่ความจืดชืด ไร้ความสุข หาความสดชื่นไม่ได้เลย เธออยากจะกินของรสแซ่บ รสจัด และหวานมัน แม้แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รวมทั้งมวลที่มีควัน ซึ่งเคยเป็นของชอบ ก็ต้องงดไป สิ่งที่เธอกินนั้นก็มีอาหารที่มีไขมันน้อย เน้นเพื่อสุขภาพเพียงอย่างเดียว จำพวกผักรสจืด กัดลงไปแต่ละครั้ง มีแต่น้ำชุ่ม กลิ่นเหม็นเขียวของคลอโรฟีน นั่นคลาคลุ้ง ผู้ที่ไม่คุ้นเคยอย่างเธอ แทบจะอาเจียนออกมา อีกทั้งต้องทนฝืนกิน อาหารประเภทพืช ถั่ว งา เม็ดบัว กับเกล็ดเมล็ดข้าว ของเคี้ยวเล่นบริหารฟัน ในยามว่าง ซึ่งก็เป็นแค่เพียง แท่งธัญพืช สุดแสนสากลำบากคอ ซึ่งรสชาตินั้นก็ปราศจากความอร่อย ทุกครั้งที่รับประทานของเหล่านี้ เธอแทบจะกลั้นใจตาย เพชรกลัด รับรู้ถึงความทุกข์ของลูก จึงได้แต่ให้กำลังใจ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปด้วยดี ให้น้ำหนักลดลงกว่านี้ก่อนนะ แล้วค่อยกินของชอบ แต่อย่าเยอะล่ะ เอาแค่พอเป็นน้ำจิ้มเท่านั้น มารดาพยายามให้กำลังใจแก่เธอ แต่เจรกามีอาการเหมือนใจจะขาด ขณะเคี้ยวผักออร์แกนิก รสชาติสุดแสนจืดชืด ถ้าย้อนกลับไปได้ในวัยเด็ก เธอจะไม่ตามใจปาก และกินดะจนอ้วนเป็นอึ่งอ่าง ซึ่งพองลมอย่างนี้ แม่ไม่ต้องพูดถึงของที่ชอบหรอกค่ะ เจลคงไม่มีโอกาสได้ชิมรสง่ายๆ ตอนนี้ลืมไปแล้วว่ากลิ่นกับรสชาติขาหมูเยอรมัน เบคอนทอดเนยเป็นอย่างไร รู้แค่เพียงกลิ่นคลอโรฟีนกับน้ำในก้านผักไหลลงไปในคอเท่านั้น แม่รู้ว่าเจลกำลังประชด จำเอาไว้เถิดว่าของเพื่อสุขภาพก็ต้องดีต้องทน เราต้องเจอเรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตบ้าง ถ้าลูกไม่สู้ก็จะอยู่บนโลกนี้ไม่ได้นะ สู้แล้วจะชนะหรือเปล่าคะ จะสู้แล้วจะชนะ ถ้าเราล้มเลิกกลางคัน นั่นคือผู้แพ้ จากที่กำลังหมดแรง สิ้นความอดทนต่อการลดน้ำหนัก คำพูดของมารดาคือพลังสำคัญ ผลักดันให้เจรกา มีแรงที่จะสู้อีกครั้ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใด เรื่องของเธอกลายเป็นสิ่งเล็กๆ เมื่อเทียบกับความทุกข์ ความอดอยาก ไม่มีเงิน ติดหนี้เป็นจำนวนมหาศาล หรือเจ็บปวดด้วยโรคร้ายต่างๆ คืนนี้เจลกาไม่กลับบ้านนอนค้างที่คอนโดมิเนียมโดยให้หนูไปนอนที่ห้องเล็กเพื่อสะดวกต่อการท่องโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเว็บที่เข้าไปเป็นประจำคือ Facebook หญิงสาวมักจะแวะเวียนเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนๆทุกวันและวันละหลายครั้งซึ่งเป็นความสุขทางใจที่ได้สนทนาในเรื่องต่างๆเพื่อนที่อยู่ต่างแดนแสนไกลก็กลายเป็นใกล้เมื่อได้พูดคุยกันเจรกาใช้เวลาในการเล่นแอปต่างๆซึ่งอยู่ในเวลาค่ำคืนครั้งละนานๆสวัสดีสาวน้อยเป็นอย่างไรบ้างเจรกาตาโตเมื่อเห็นคนที่เข้ามาทักคือเมลผู้รอบรู้เรื่องแฟชั่นซึ่งตอนนี้อยู่ที่ฝรั่งเศสโดยเช่าห้องของเธอทิ้งไว้นานๆถึงจะกลับมาพักสวัสดีค่ะพี่เมลดีใจจังไม่ได้คุยกันนานเลยนะคะทำไมไม่ฝากข้อความเอาไว้ล่ะคะอยากคุยสดๆมากกว่าค่ะพี่เป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมเจรกาดีใจที่ได้คุยกับเมลซึ่งเป็นอีกผู้หนึ่งที่ทำให้เธอมีกำลังใจในการลดน้ำหนักเพื่อที่จะได้ใส่ชุดที่สวยงาม ลันลาเชียวละตอนนี้ดูแลเรื่องแฟชั่นให้นางแบบชั้นนำเป็นหุ้นส่วนในการจัดแฟชั่นโชว์และมีเด็กในสังกัดเพิ่มขึ้นอีกนะ โชคดีจังพี่เมลได้อยู่ท่ามกลางสาวสวยและละลานตาด้วยแฟชั่นทันสมัยแล้วพี่ไผ่เป็นยังไงบ้างคะเขาไม่ได้เดินแบบแล้วปลดเกษียณแต่มาเป็นผู้ช่วยพี่เขาหัวไวขยันตอนนี้มีฝรั่งมาชอบรวยเชียวละและเตรียมที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วยนะ อย่างนี้คงไม่กลับเมืองไทยสิคะเจรกาถามออกไปก็นึกถึงจุนนิสาผู้เป็นทายาทของสถานลดน้ำหนักไฮโซขณะนี้ยังคงพักอาศัยอยู่ในห้องของไผ่เพราะกลัวจะเสียสิทธิ์เวลามาแล้วจะต้องหาที่อยู่ใหม่ กลับแต่ไม่ใช่ตอนนี้ไผ่ยังคงสนุกกับงานอยู่แล้วเจลลาเป็นยังไงบ้าง อัพรูปออกกำลังกายอาหารและรูปร่างของตัวเองสลิมไปพอสมควรเลยนะก็อยากมีรูปร่างดีเพื่อจะได้เป็นนางแบบของพี่บ้างไงคะเอาสิให้สลิมก่อนนะแล้วค่อยมาคุยกันว่าแต่เรื่องหัวใจเป็นอย่างไรบ้างล่ะมีหนุ่มๆมารบกวนบ้างหรือเปล่าเมื่อถูกถามจี้ตรงจุดอย่างนี้เจรกาก็เขินอยากจะเล่าเรื่องอารันธรรมให้ฟังใจแทบขาดแต่ก็ต้องเก็บเอาไว้กลัวเมลคิดว่าเธอไม่เจียมตัวไปชอบผู้ชายสุดแสนสมบูรณ์แบบนั้นคือว่าก็เหล่ๆบ้างค่ะพี่เมลขาอายุขนาดนี้แล้ว คงต้องหวังบ้าง รถไฟขบวนสุดท้ายแล้วไงคะ ไม่หรอก บางคนแต่งงานเมื่ออายุ 40 กว่า 50 ก็มีนะ สาวโสดจริงเลยล่ะ แถมยังได้สามีรวยมาก อิจฉาน่ะ คนอะไรทำบุญมาดีขนาดนั้น แล้วพี่เมลล่ะคะ มีใครมาจุกจิกหรือยัง อุ๊ย พี่เป็นแบบนี้ใครจะจริงใจแล้วคะ คบเพื่อหาผลประโยชน์เท่านั้นแหละ พี่ก็แค่หนุกหนานไปตามสถานการณ์ พอจบก็โบกมือลากันไปนะ ถ้าพี่คิดว่าใช้ชีวิตอย่างนี้แล้วมีความสุข น้องก็ดีใจด้วยค่ะ ถ้าอย่างนั้นพักผ่อนนะคะ รักษาสุขภาพด้วย ไม่แน่นะคะ ถ้าพี่กลับเมืองไทยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ เจอสาวสวยหุ่นดี นั่งทำงานอยู่ที่ชิดคอนโดมิเนียมก็ได้ค่ะ จ้ะ พี่ก็ต้องการอย่างนั้น สวัสดีนะจ๊ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมล หลังจากจบสิ้นการสนทนาทางเฟซบุ๊กเรียบร้อยแล้ว เจลกาก็ทักทายเพื่อนทั้งสามที่ยังคงสนุกอยู่กับการท่องโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กและพูดจาหยอกล้อกันอย่างมีความสุข กระทั่งเห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงขอตัวกลับเข้านอน นับว่าเป็นเรื่องแปลกสำหรับเจรกาที่ได้พบกับธารธานในแต่ละครั้งล้วนเป็นความบังเอิญทั้งสิ้น วันนี้ก็เช่นกัน เธอตั้งใจว่าจะมาดูเสื้อผ้าชุดใหม่ๆ หลังจากลดน้ำหนักมาได้สักระยะหนึ่ง ก็รู้ว่าเสื้อผ้าเก่านั้นเริ่มหลวมและไม่เข้าทรง จึงแวะมาที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ยังไม่ทันเข้าไปในร้านเสื้อผ้า เธอก็เห็นธารธานเดินตรงมา เขาชะงักเมื่อเห็นเธอยิ้มมาแต่ไกล สวัสดีครับเจล มาช้อปปิ้งหรือครับ สวัสดีค่ะพี่ธาน พอดีเสื้อเก่ามันใส่ไม่ค่อยได้ และหลวมค่ะ อ้าว อย่างนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีสิครับ ว่าผอมแล้ว ไม่เพียงแค่พูดเท่านั้น ชายหนุ่มยังเดินวนไปรอบๆตัวเธอ โดยใช้สายตาสำรวจตรวจตรา พร้อมกับดิดนิ้วดังเปาะ เยี่ยมมาก ไม่คิดเลยนะว่าเจลจะทำได้ขนาดนี้ ผมคะเนด้วยสายตาคร่าวๆ น้ำหนักน่าจะลดไปประมาณ 5 กิโลกรัมใช่ไหมครับ เพื่อความชัวร์โน่น ตาชั่ง ไปชั่งกันเร็วครับ เขาไม่รอช้าให้เธอตอบตกลง จึงคว้าแขนอวบจูงไปข้างหน้าอย่างลืมตัว เจรกาหน้าแดงจากการสัมผัส แม้ว่าจะไม่ได้คิดในเชิงชู้สาวกับเขา แต่ก็เขินเมื่อชายหนุ่มหน้าตาดีมาจับมือถือแขนขนาดนี้ เขาน่าจะทำกับเธอสมัยที่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน จะได้อ้อนให้เคลิ้ม แต่ตอนนี้มันสายเกินไป เพราะเธอมีอลันธรรมอยู่ในใจแล้ว ขึ้นไปผมออกค่าช่างให้ จะดีหรือคะ เจลยังหวั่นๆว่าน้ำหนักจะอยู่ในระดับ100 โล เจลกายังคงลังเลและเกิดอาการกล้าๆกลัวๆ และไม่ยอมขึ้นไปบนตาชั่ง เธอหวั่นใจว่าน้ำหนักอาจจะเท่าเดิม ไม่หรอก ผมคิดว่าคงลดลงมามากแล้วนะ ให้จริงอย่างนั้นเถอะ ยาฮูพี่ทานเห็นไหมคะ 94 กิโลแล้ว ลดลงตั้ง 6 กิโลแน่ หญิงสาวดีใจสุดๆ ก้าวลงจากตาชั่ง แล้วโผกอดธารธานด้วยความลืมตัว เขาเองก็อึ้ง ยืนตัวแข็งทื่อ หน้าแดงร้อนชา เมื่อเห็นผู้คนมองด้วยอาการอึ้งๆ ครู่หนึ่งเจรกาค่อยๆคลายลำแขนอวบใหญ่ออกมาและกล่าวขอโทษด้วยเสียงอ่อยๆ เจลขอโทษค่ะพี่ทาน ดีใจจนลืมตัว กอดพี่ซะแน่นเลย พี่คงไม่ว่าอะไรนะคะ ผมจะไปว่าอะไรเล่า มีแต่รู้สึกว่าเหมือนถูกหนวดปลาหมึกยักษ์รัดตัวน่ะ พี่ทานน่ะ พูดอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ หญิงสาวทำท่ากระเงากระงอด เพราะอายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปลาหมึกตัวใหญ่ยักษ์ธารธานหัวเราะอย่างขำๆ และกล้าจับมืออวบบีบเบาๆ จากนั้นก็ปล่อย ผมขอโทษนะ พูดเล่นไปอย่างนั้นเอง อย่าคิดมากเลย เรากินข้าวกันดีกว่านะ ผมเลี้ยงเอง อย่าบอกนะว่าไม่หิวน่ะ นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วนะ เมื่อชายหนุ่มพูดถึงอาหารขึ้นมา เจรการรับรู้ว่าท้องไส้เริ่มปั่นป่วน ความหิวคุกคามอีกครั้ง พี่จะเลี้ยงอะไรคะ อาหารเพื่อสุขภาพนะสิ ทันทีที่ได้ยินว่าอาหารเพื่อสุขภาพ เจรกาถึงกับเข่าอ่อน และขาเปลี้ยโดยสิ้นแรง เธอรับรู้ว่าแค่เซ็ง เพราะเบื่ออาหารดังกล่าว ได้ยินชื่อก็แทบจะวิ่งหนี เธอตั้งใจมาที่นี่เพื่อที่จะแอบรับประทานของอร่อยเท่านั้น สุดท้ายก็มาเจอผู้ที่ห่วงใยต่อระดับไขมันของเธอเข้าให้ อาหารมังสวิรัติร้านนี้อร่อยนะ ผมมากินบ่อยๆ แล้วแต่พี่ทานเถอะค่ะ เมื่อไม่มีทางเลือก เจลกาได้แต่เดินตามร่างสูงใหญ่ไปต้อยๆ แต่ไม่วายแบะปาก เพราะเธอตั้งตนเป็นศัตรูกับอาหาร เพื่อสุขภาพอย่างสุดฤทธิ์ ร้านอาหารมังสวิรัติที่ธารธานพามารับประทานนั้น เป็นแบบให้ลูกค้าบริการตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นจานช้อนและแก้วน้ำ แต่ละคนเข้าแถวซื้ออาหารอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย บางคนสวมชุดขาว เหมือนผู้ถือศีลกินเจ ทำหน้านิ่ง ท่าทางตัดขาดจากกิเลสทางโลกโดยสิ้นเชิง ผมขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวหลอดเจ รสชาติใช้ได้นะ แดกก็มีน้ำบิทรูท อีกอย่างที่เราขาดไม่ได้ก็คือ ซุปงาดำ ผสมธัญพืช เขามีสูตรอาหารแจกให้ลูกค้า เอาไปทำกินเองด้วยนะ ตามสบายเถอะค่ะ เจลมีแม่คอยดูแลอยู่แล้ว ไม่ต้องเกรงใจ ผมจะเอาสูตรให้ก็แล้วกันนะ ทำไมเขาช่างเป็นคนดีอย่างนี้ก็ไม่รู้ ทั้งที่เจรกาปฏิเสธ ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น แต่เขาก็ยังคงไปหยิบสูตรอาหาร มังสวิรัติมาให้เธออีก นอกจากนี้เขายังเอื้อเฟื้อเรื่องสั่งอาหารให้เธออีก แต่ละอย่างเห็นแล้วอยากเมินหน้าหนีเพราะเป็นอาหารที่เห็นจนจำเจ เมนูแต่ละอย่างมีแต่ผักผักและก็ผัก เธอจึงอยากตะโกนออกมาดังๆว่า ฉันเกลียดผัก ชีวิตสุดแสนระทมในช่วงลดน้ำหนักของเจลกาผ่านไปอย่างช้าๆ เพราะต้องทรมานร่างกายกับการลดน้ำหนักและรับประทานอาหารที่ไม่อร่อย แม้ว่าน้ำหนักจะลดลงมาจนเกือบ10 กิโลแล้วก็ตาม เรือนร่างผอมลงแลกกับการงดรับประทานอาหารที่ไม่อร่อย ตรงนี้คือสิ่งที่เจลกาเกลียดมาก ในที่สุดความอดทนก็ขาดผึง เธอแพ้ต่อการอยากรับประทานอาหารอร่อย เมื่อดูรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับอาหาร ก็เห็นพิธีกรหน้าทะเลนแนะนำร้านอาหารและการรับประทานอาหาร ด้วยสีหน้าแสดงออกมาถึงความอร่อย เธอรีบจดชื่อร้านและพิกัดของร้านที่อยู่เอาไว้ทันที ขาหมูสีลม ความอยากในรสชาติความอร่อย คือแรงดึงดูดให้เจรกาแอบไปที่ร้านแห่งนั้น โดยไม่บอกให้ใครรู้ เธอตั้งใจจะรับประทานอาหารให้เต็มคราบ การจราจรไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด หญิงสาวใช้ความอดทน โดยนึกถึงขาหมูแสนอร่อย ที่มีกลิ่นน้ำพะโล้หอมๆยั่วยวน ต่อมน้ำลายในปาก ในที่สุดความฝันก็เป็นจริง เจรกาเข้ามานั่งในร้านขาหมูที่อยู่แถวสีลม ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความอร่อย เธอสั่งพิเศษ เน้นหนังและคากิ รวมทั้งไข่อีกหนึ่งฟอง เพียงครู่เดียว อาหารแสนอร่อยก็ถูกนำมาเสิร์ฟ พร้อมกับน้ำพริกน้ำส้ม ที่มีสีเหลืองเปรี้ยวๆ กับกระเทียมกลีบเล็ก วางอยู่ในถ้วยเดียวกัน กับพริกขี้หนูสวนเผ็ดร้อน เครื่องดื่มที่สั่งเป็นอันดับต่อมาก็คือ ชาดำเย็น ก่อนรับประทานข้าวขาหมู เธอดูดน้ำชาดำเย็นไปหนึ่งอึก รู้สึกสดชื่น เธอมีความสุขมาก เมื่อได้กินข้าวขาหมูคำโตๆ ประกอบด้วยเนื้อยุ่ยๆ ผสมกับหนังเปื่อยนุ่ม และคากิหนึบๆ ตัดด้วยกระเทียม เพียงแค่ครึ่งกลีบ ซาปากด้วยพริกขี้หนูสวน เธอเคี้ยวอย่างช้าๆ แต่ละครั้งที่ฟันบดเข้าหากัน ก็มีแต่ความสุขที่เธอพยายามละเลียดและกักเก็บความรู้สึกดังกล่าวเอาไว้ให้มากที่สุด อร่อย อร่อย และอร่อย คือสิ่งที่เจรกาได้รับ ขาหมูคำแล้วคำเล่า ถูกตักเข้าไปในปาก และก็หมดจานไปในที่สุด เธอมองไปที่คนขาย อยากจะสั่งอีกจาน แต่อายคนที่โต๊ะข้างๆ เพราะจานเมื่อครู่ก็เป็นขนาดมโหฬารแล้ว สมควรที่จะหยุด แต่ท้องยังไม่อิ่ม เจรกาทวินหาอาหาร เธอจึงเปลี่ยนร้านใหม่ และบอกตัวเองว่าจะต้องกินของอร่อยให้ได้ แล้วก็สะดุดตากับร้านข้าวมันไก่ทอด ที่เขียนว่าอร่อยที่สุดในสามโลก หลังจากจ่ายค่าขาหมูกับน้ำเรียบร้อยแล้ว เจลกาจึงเดินไปที่ร้านข้าวมันไก่ทอด ดวงตาเป็นประกายแห่งความสุข เธอนั่งรับประทานอาหารที่นี่อย่างสบายใจ และก็ไม่ผิดหวังเมื่อรับประทานอาหารคำแรก ก็รู้ซึ้งถึงคำว่าสุดยอดแห่งความอร่อย อยากที่จะซื้อติดมือกลับบ้าน เมื่อเจลกาได้กลับมาเสพของอร่อย ก็ยากที่จะหยุดง่ายๆ ในแต่ละวันจึงเปิดอินเทอร์เน็ตหาร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ เน้นความอร่อย โดยไม่ใส่ใจว่าจะมีไขมันมากแค่ไหน เธอไม่เคยหวั่นต่อผลของการวนเวียนเข้าออกร้านอาหาร จึงทำให้น้ำหนักที่ลดลงไป 10 กิโลกรัม ดีดขึ้นมาเท่าเดิม ตังทอนเบลซี่และเมลดาแวะไปหาเจลกาที่บ้าน หลังจากรู้ว่าเธอไม่ได้ไปทำงานที่คอนโดมิเนียม ด้วยข้ออ้างที่ว่าเหนื่อย เมื่อเพื่อนทั้งสามเห็นเจลกาต่างอ้าปากค้าง เพราะเธอมีรูปร่างที่พองใหญ่ กลับมาใส่เสื้อผ้าไซส์เดิม ซึ่งเป็นที่บ่งบอกว่าการลดน้ำหนักที่ผ่านมา นั้นล้มเหลวแล้ว เกิดอะไรขึ้นยายเจล ทำไมแกถึงได้อืดเหมือนอึ่งอ่างตายอย่างนี้ล่ะ ตังทอนพูดดีๆนะ ฉันสะเทือนนะเว้ย ก็เรื่องจริงนี่นา เธอพองลมเหมือนเดิมเลยนะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ว่าที่ไม่ได้ไปเล่นโยคะ เพราะเธอขี้เกียจ แล้วนั่งนั่งนอนนอนกินแต่ของอร่อยใช่ไหม ท่าทางตังทอนหัวเสียไม่น้อย เมื่อเห็นเจรกาเพิ่มน้ำหนักตัวเองกลับมาเท่าเดิม ซึ่งเธอเองก็รู้สึกละอายใจเหมือนกัน ที่ไม่อาจเอาชนะใจของตัวเองได้ ใช่ ฉันกลับไปกินของชอบเหมือนเดิมแล้ว เฮ้อ ในที่สุดเธอก็แพ้ปากตัวเอง เบลซี่ฉันขอโทษนะ แต่เธอก็ต้องเข้าใจความรู้สึกเรานะ วันๆมุ่งอยู่กับการออกกำลังกายในรูปแบบต่างๆ เป็นการทรมานตัวเอง แล้วยังต้องฝืนกินอาหารที่ไม่ชอบอีกน่ะ เหมือนตกลงไปในนรกชัดๆเลยนะ ระหว่างที่เจรกาพูดก็ปล่อยให้น้ำตาไหลพราก เมด้าเข้าไปโอบกอดร่างอ้วนเอาไว้ ไม่เป็นไรหรอกจ้า อย่าเสียใจ เรื่องแค่นี้เอง เราคิดว่าเธอทำได้นะ ฉันจะให้ยายนินูมาควบคุมเธอให้อย่างใกล้ชิด เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องเอายายนิหนูไปด้วยนะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้อีก อายุเธอสั้นแน่ ฉันไม่อยากไปงานของเธอนะ ตังทอนใช้ไม้แข็งกับเจลกา โดยเข้มงวดในเรื่องอาหารการกินและการออกกำลังกาย ซึ่งจะให้หนูมาดูแลตรงส่วนนี้ เจรกาจำใจรับข้อเสนอของเพื่อนที่มีแต่ความปรารถนาดี และจากนี้เป็นต้นไปเห็นทีว่าเธอจะต้องกลับไปดำเนินชีวิตด้วยการออกกำลังกายและรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพอีกครั้ง